ฮัลโหลคุณออม ทราบหรือยังว่าโครงการเราได้รางวัลอสังหาริมทรัพย์ดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลยนะ
จริงเหรอคะท่านประธาน ยินดีด้วยนะคะ
เป็นเพราะโครงการเราใส่ใจกับคนพิการ มีทางเข้าบ้านสำหรับคนนั่งรถวีลแชร์
ค่ะท่านประธาน
แล้วก็ผมต้องขอแสดงความยินดีกับคุณออมสินด้วยนะครับ
เอ๊ะ เรื่องอะไรเหรอคะท่านประธาน
คุณได้เลื่อนตำแหน่งเป็น เอ็ม ดี ของบริษัท ดูแลภาพรวมของส่วนกลางครับ
ท่านประธาน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วตำแหน่งผู้จัดการโครงการล่ะคะ
คงต้องเลือกเด็กของคุณเข้ามาทำงานตรงนี้แทนก่อนนะครับ
อ๋อ ได้ค่ะ มีอยู่สามคน แต่ละคนก็ความสามารถแตกต่างกันไป ถึงจะเพิ่งเข้าทำงาน แต่ก็ปิดการขายได้เป็นอย่างดี ท่านประธานจะให้หนูเลือกให้เลยไหมคะ
ไม่เป็นไรครับคุณออม ผมไปเลือกเองดีกว่า ผมอยากได้ผู้จัดการที่ใส่ใจกับคนพิการ ไม่บูลลี่ ไม่ดูถูก มองว่าเขาเป็นภาระของสังคม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะท่านประธาน สวัสดีค่ะ
อะไรกันสามเดือนที่ผ่านมาการทำงานของพวกเราไม่เข้าหูเข้าตาคุณออมเลยหรือไงครับ
ใจเย็นๆสิ ที่ผ่านมาการทำงานของพวกคุณถือว่ามีผลงาน แต่การที่จะบรรจุหรือไม่บรรจุ มันเป็นการตัดสินใจของบริษัท แต่ทางเราก็ได้แจ้งล่วงหน้ากับพวกคุณจะได้มีการเตรียมตัว ส่วนเรื่องเงินเดือนเราจ่ายให้ปกติไม่ต้องกลัวค่ะ
พวกเธอก็ใจเย็นๆสิ ยังมีเวลาอีกตั้งเดือนหนึ่งที่พวกเราจะหางานใหม่
เงียบปากไปนะวาคนเขายิ่งหงุดหงิดอยู่
ฮัลโหล วันนี้โครงการปิดไม่มีบ้านขาย
เดี๋ยว ทำไมพูดกับลูกค้าแบบนั้นล่ะ ตอนนี้เรายังเป็นพนักงานบริษัทอยู่นะ
ว่าอย่าหน่อมแนมให้มากนักเลย สิ้นเดือนนี้เราก็พ้นสภาพการเป็นพนักงานแล้วอยากทำอะไรก็ทำเถอะ หมดไม่มีไม่ขายอยากได้ไปซื้อเซเว่นนู่น
ใครโทรมาเหรอเดี่ยว
เออ พอดีมีคนโทรผิดครับโทรมาซื้อขนมจีบผมก็เลยบอกให้ไปซื้อที่เซเว่น
แล้วไป เออ พวกเธอช่วยไปต้อนรับลูกค้าหน่อยสิ
เอ้า ปกติเซลต้องไปขายงานแค่คนเดียวไม่ใช่เหรอคะ ทำไมครั้งนี้ต้องไปกันหมดด้วยเหรอคะ
อ๋อ พอดีลูกค้าเขานั่งวีลแชร์มา ก็เลยอยากให้พวกเธอไปช่วยดูแล มีอะไรหรือเปล่าบีม
อ๋อ ไม่มีอะไรค่ะ
โอเค ฝากด้วยแล้วกันนะ
ค่ะคุณออม
ว่าไปก่อนเลยเดี๋ยวฉันตามไป
รีบตามไปล่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะคุณลุง บ้านตัวอย่างหลังนี้พื้นที่ สามร้อยเก้าสิบห้า ตารางเมตรนะคะ แล้วก็มีสี่ห้องนอน ห้าห้องน้ำ สามที่จอดรถค่ะลูกค้า
พิการ ยังอยากจะมาดูบ้านอีก
ฉันว่าเราไปหาอะไรสนุกสนุกทำกันดีกว่าเดี๋ยว
สนุกสนุก อะไรอะบีม
ส่วนบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังเล็กนะคะ พื้นที่ใช้สอยจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบห้า ตารางเมตรค่ะ
แล้วระหว่างสามไซส์นี้ไซส์ไหนขายดีที่สุดล่ะลูก
อ๋อ ถ้าจะให้ตอบโจทย์ลูกค้าจริงๆนะคะ น่าจะเป็น
ไม่มี
บีม เธอพูดอะไรของเธอน่ะ
ว่าคุณออมเรียก
เรียกไปทำไมอ่ะ ฉันติดลูกค้าอยู่
จะไปรู้ได้ไง เจ้านายเรียกก็ไปสิ เดี๋ยวลูกค้าคนนี้ฉันดูแลเอง
เออ ก็ได้ ยังไงฝากดูแลลูกค้าด้วยนะ เดี๋ยว บีม
ไม่ต้องห่วงหรอกนะ เธอก็ไม่ได้ขายงานเก่งไปกว่าพวกฉันหรอก เพราะถ้าเธอเก่งจริง เธอคงพ้นโปรไปแล้วแหละ
เชิญค่ะ
ขออนุญาตค่ะ
คุณออมเรียกหาหนูเหรอคะ
หืม เปล่านี่ฉันไม่ได้เรียกนะ
เอ้า ก็เดี่ยวกับบีมบอกว่าคุณออมเรียกหาหนู
เดี่ยวกับบีม แล้วลูกค้าล่ะ
ตอนนี้ลูกค้าเดี่ยวกับบีมเป็นคนดูแลอยู่ค่ะ
ท่านประธาน
คุณออม
นี่ลุง พิการเหรอ ตั้งแต่เกิดเลยปะ
ไม่ใช่อ่ะ
หรอ ยังไงอะ เล่าให้ฟังหน่อยสิ อยากรู้
เฮ้ยบีมเขาไม่กล้าเล่าอ่ะสงสัยจะอาย
นี่หนู ลุงมาคุยเรื่องบ้าน ไม่ได้มาคุยเรื่องส่วนตัว หัดมีมารยาทกับลูกค้าหน่อยสิ
ได้ คุยเรื่องบ้านเหรอ ลุงแน่ใจนะว่าจะมาซื้อบ้านแบบนี้อยู่
แน่ใจสิ แล้วทำไมหนูถามแบบนั้นล่ะ
ก็ ดูจากสภาพแล้วหนูว่าลุงน่าจะไปดูบ้านพักคนชราดีกว่านะ
จริงด้วยบีมลุงออกไปเลี้ยวซ้ายเจอเลย
มารยาทเสียแบบนี้เป็นเซลล์ขายบ้านได้ยังไงเนี่ย
หลังไหนเนี่ยวะ
หลังนู้นค่ะคุณออม
เร็วๆหน่อยสิวะ
ค่ะค่ะ
ทำแบบนี้กับลูกค้าไม่กลัวโครงการเขาเสียชื่อเสียงเหรอ ลุงสามารถ complain พวกหนูได้เลยนะ
เชิญ ก็คอมเพลนไปสิ ไหนๆผมก็ไม่ได้ทำงานที่นี่ต่ออยู่แล้วไม่กลัวหรอกเว้ย
ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อให้โครงการนี้เสียชื่อเสียงเพราะมันไม่บรรจุฉันเข้าทำงานเข้าใจไหมลุง
เข้าใจ เป็นบุญวาสนาของโครงการนี้เนาะ ที่ไม่บรรจุพวกหนูเข้าทำงาน
ลุง นี่กล้าว่าพวกฉันเหรอ
ปากดีอย่างนี้ไปดูโครงการอื่นฉันไม่ขายให้คนพิการ ไปอยู่นี่
มา
หนูจะทำอะไรกันอะ
ไป
หนู
หยุดนะ
ไป เร็วช่วยกันไปนี่เลย
นี่พวกเธอทำบ้าอะไรเนี่ย
เอ้า ก็หนูกำลังบริการลูกค้าอยู่ยังไงล่ะคะคุณออมคุณออมไม่เห็นเหรอคะ
เธอรู้ไหมว่าเขาเป็นใคร
เขาก็แค่คนพิการที่มาหาบ้านพักคนชราอยู่ ถามทำไมเหรอครับคุณออม
เหรอ คุณลุงท่านนี้ เขาไม่ใช่ลูกค้า แต่เขาคือ ประธานบริษัทของเรา
ฮะ ประธานบริษัท
จริงๆ แล้วฉันตั้งใจจะมาคัดเลือกผู้จัดการคนใหม่ แต่ไม่นึกว่ากลับกลายเป็นการคัดเลือกพนักงานเลว ออกจากบริษัท
ก็ดีนะคะท่านประธาน ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว
นั่นน่ะสิ
นี่จริงๆเราไม่ได้ตกงานเหรอเนี่ย นี่เราทำตัวเองเหรอเนี่ย
นี่เราพลาดโอกาสในชีวิตไปเหรอบีม
โอ๊ยทำไงดีอ่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะว่า ว่าที่ผู้จัดการคนใหม่
หนูเหรอคะคุณออม
ก็ใช่น่ะสิ
ขอบคุณนะคะคุณออม ขอบคุณนะคะท่านประธาน
ยายว่าเป็นผู้จัดการ แล้วเราสองคน ตกงานทำไมอะเดี๋ยวทำไม
นั่นน่ะสิเพราะอะไรบีมเพราะอะไรเพราะอะไร
ความดีมันทำไม่ยากหรอก แต่คนเลวไม่ชอบทำกัน หัดทำซะบ้างเถอะ สังคมจะได้น่าอยู่ขึ้น
ยังไงก็ต้องขอฝากบริษัทของเราไว้ให้คุณออมพิจารณาด้วยนะคะ ถ้าเราได้รับโอกาสเราจะทำให้สุดความสามารถของเราเลยค่ะคุณออม
เท่าที่ออมดูเอกสารแล้วก็ไม่น่ามีปัญหาค่ะคุณจุ๋ม
ขอบคุณค่ะคุณออม
ยังไงแล้วถ้าคุณจิรายุพิจารณาอนุมัติ ออมจะติดต่อกลับไปนะคะ
ขอบคุณค่ะคุณออม
แต่พูดแล้วก็เสียดายนะ เราน่าจะได้งานโครงสร้างด้วยนะบีมเนาะ
โห ได้งานตกแต่งก็ดีแล้ว แค่นี้ก็เกือบสิบล้านแล้วนะ
คุณออมคะ บริษัทเรายังเสนองานโครงสร้างทันไหมคะ
ตอนนี้ไม่ทันแล้วค่ะ แต่ถึงจะทันบริษัทคุณจุ๋มก็ไม่ผ่านเกณฑ์เสนอราคา เพราะงานโครงสร้างบริษัทที่เสนอราคา ต้องมีทุนจดทะเบียนหนึ่งร้อยล้านบาทขึ้นไปค่ะ
โห บริษัทไหนนะ รวยรวย อยากเป็นลูกสะใภ้เขาจัง
นี่ยายบีม ตอนนี้หาแฟนให้ได้ก่อนเถอะ แล้วค่อยคิดจะเป็นลูกสะใภ้คนอื่นเขา
เชิญค่ะ ไปไหนกันต่อคะเนี่ย
พอดีมีนัดทานข้าวกับญาติแฟนตาเดี่ยวเขานะคะ วันนี้เปิดตัววันแรกด้วย
อ๋อค่ะ งั้นออมไม่รบกวนแล้วนะคะ ทานข้าวให้อร่อยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลูกหมูพ่อว่าร้านอาหารนี้มันจะหรูไปสำหรับพ่อนะลูก
วันนี้มันเป็นวันพิเศษก็ต้องหรูนิดนึงแหละพ่อ
แล้วพ่อจะกล้าเปิดไหมเนี่ย
เอาที่พ่อสะดวกเลยจ้ะ แฟนหนูเขาไม่ใช่คนเรื่องมาก
มาเร็วๆลูกมาแม่หิวแล้ว
ค่ะคุณแม่ เอ้า คุณแม่
อ้าวลูกหมู
สวัสดีค่ะ คุณพ่อคะ นี่ไงคะ คุณแม่ของพี่เดี่ยว
สวัสดีครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
เนี่ยเหรอพ่อตาพี่เดี่ยว
พี่เดี่ยว นี่ไงคะ พ่อของลูกหมู
สวัสดีลูกสวัสดี
สวัสดีค่ะ
เนี่ยน่ะเหรอที่บอกว่าเป็นเจ้าของบริษัทก่อสร้าง ฉันว่าไม่น่าใช่ ดูทรงแล้วน่าจะเป็นพวกแบกปูนรายวันซะมากกว่า
เออ คุณพ่อเพิ่งเปิดบริษัทใหม่นะคะ
อ๋อใช่ครับ ผมยังเป็นน้องใหม่ในวงการนะครับคุณจุ๋ม
นี่คุณพ่อครับ
อะไรเหรอลูก
ผมบอกไว้ก่อนนะครับ ถ้าผมได้แต่งงานกับลูกหมู แล้วเกิดเราเสนองานชนกัน อย่างงองแงให้บริษัทผมสละสิทธิ์นะครับ
พี่เดี่ยว
โอ้ย แม่ขออธิบายหลักความเป็นจริงสักนิดหนึ่งนะ ข้อหนึ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่บริษัทเราจะเสนองานชนกัน เพราะทุนจดทะเบียนของเราตั้งหนึ่งล้าน ส่วน จะถึงสองพันหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ข้อสองแม่ว่าโอกาสที่จะแต่งงาน คงไม่มีวันจะเกิดขึ้นหรอกลูก
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามาทานข้าวก่อนที่จะแยกย้ายกันดีกว่าค่ะคุณแม่
จ้าลูก
พ่อจ๋า ทานข้าวเถอะจ้ะ
เนี่ยถ้ากินไม่เป็นจะสั่งส้มตำมาก็ได้นะฉันไม่ว่า
พ่อ ต้มยำไหมจ๊ะ
ก็ได้ลูก
นี่จ้ะ
ใจลูก พ่อเปิดเลยนะลูก
จ้ะ พ่อจ๊ะทิชชู่จ้ะ
ขอบใจลูก อืม
เป็นไงแสบปะ
แซ่บแซ่บหนูก็กินที่ว่า
ไก่ทอดจ้ะพ่อ
ขอบใจนะ
เอาปลาน้ำบ่
เอาเอาเอามาหลด
นี่ตอนใหญ่ๆเลย
อืม
นี่มันอะไรกันเนี่ยอี อีบ้านนอก
เออ คุณแม่คะ ถ้าไม่สบายใจหนูต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่ปกติอยู่ที่บ้านพ่อหนูก็เปิดแบบนี้ล่ะค่ะ
แต่ที่บ้านฉันถ้ากินแบบนี้ เขาคุกให้หมามันกิน
นี่ลูกหมู เธอไม่เห็นป้ายหน้าร้านเหรอ เขาเขียนอยู่ว่าห้ามนำ
หยุดนะพี่เดี่ยว อย่าก้าวร้าวกับพ่อหนูนะ
เธอนั่นแหละหยุด หน่อยคิดจะมาเกาะลูกชายฉันเหรอไม่มีวันซะหรอก
หนูไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยนะคะคุณแม่ แต่ถ้าครอบครัวพี่เดี่ยวมาดูถูกพ่อหนูหนูก็ไม่ยอมเหมือนกัน
เออ ไม่ยอมก็ไม่ต้องยอม นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป เราเลิกกัน
เลิก ก็เลิก
เลิกกันเลิก
เอาบีมเอาไม่ลูก
เอา
คุณออม
เอาคุณออมตามมาถึงนี่เลยเหรอคะ
เอ้าคุณจุ๋มออมว่าจะโทรหาอยู่พอดี
โทรหานี่คุณออมไม่ได้มาหาฉันเหรอคะ
เปล่าหรอกค่ะ
แล้วที่บอกว่า จะโทรหา โทรมาทำไมเหรอคะ
พอดีออมจะโทรมาบอกว่าท่านประธานไม่อนุมัติบริษัทคุณนะคะ
ฮะ คุณแม่ได้ยังไงล่ะคะคุณออม
หนูก็บอกแล้วนะคะ
ค่าคอนโดผมด้วยนะครับคุณแม่
แบบนี้บริษัทเราก็ขาดสภาพคล่องทางการเงินนะสิ
เอ่อ ออมต้องขอโทษนะคะที่ทำให้เสียเวลา
คุณออมครับ ถ้าไม่อนุมัติ แล้วนี่คุณออมมาทำไมเหรอครับ
นั่นน่ะสิคะคุณออม
อ๋อ ออมมาหาคุณลุงค่ะ คุณลุงคะ เอกสารพร้อมเซ็นค่ะ
ได้จ้ะลูก
เซ็น เซ็นอะไร ทำไมต้องเซ็นด้วยล่ะคะคุณออม
อ๋อ พอดีว่าพ่อหนูได้งานโครงสร้างมูลค่าเจ็ดร้อยห้าสิบล้านจากบริษัทคุณออมนะคะ
เจ็ดร้อยห้าสิบล้าน จริงเหรอคะคุณออม
เรียบร้อยแล้วลูก
จริงค่ะ เดี๋ยวถ้าเรียบร้อยแล้ว หนูขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดีลูก
สวัสดีค่ะคุณลูกหมู
สวัสดีค่ะคุณออม แล้วเจอกันนะคะ
ได้เลยค่ะ
ไปเดียว ครับคุณแม่ ลูกหมู ลูกหมูคืนดีกันนะ นะนะ
โอ๊ย ครอบครัวของฉันหมดเวรหมดกรรมกับครอบครัวคุณแล้วอย่ามายุ่งกับฉัน พี่เดียว
ลูกหมูจ๋าให้โอกาสแม่เถอะนะลูก
ใช่ให้โอกาสพวกเราเถอะนะ
ลูกหมู
คุณพ่อคะ กลับกันเถอะค่ะ
ไปลูกไป
ลูกหมู ลูกหมู
ลูกหมู ลูกหมู
คุณแม่ ลูกค้ารอหนูนะคะ
คอนโดผมด้วยนะแม่
ตัวละก็ออกแดงแดงท้วมท้วมแข็งแรงนอนตะแคงอ่อนแม่ หนูละไม่ดื้อไม่สนชอบอ่อนผู้คนให้คนมาหลงรัก ฟันละก็ยังไม่มียิ้มยิ้มแต่ละทีแม่น้องหอมแดง